โครงการนี้นะครับก็เป็นโครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งเป็นโครงการที่พระราชทานเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงทางอาหาร ไม่ว่าจะเป็นทางนี้มีผลผู้คนรักกัน บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นส่วนที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมในการที่จะสร้างความมั่นคงทางอาหารในการปลูกผัก นอกจากในเรื่องของสุขภาพแล้วที่จะได้อาหารที่ดีเป็นอาหารที่ปลอดภัย แล้วก็ยังได้ในส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการลดรายจ่าย ในการที่จะทำให้ เศรษฐกิจในครัวเรือนเนี่ยมีสภาพเศรษฐกิจที่ดี สามารถที่จะ ไม่ต้องไปเสียเงินค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารพืชผักต่างๆ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังเป็นการแสดงเหตุให้เห็นถึงความมีน้ำใจความผูกพันของพี่น้องประชาชนที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน
โครงการการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งเป็นแนวพระราชดำริของกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งมีความมุ่งมั่นมุ่งหมายที่จะต้องการให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศมีอาหารกินตลอดสร้างอาหารของตนเองไว้บริโภคในครัวเรือน และยังสามารถแบ่งปันให้กับคนรอบข้างได้ ซึ่งเป็นลักษณะของ การ แบ่งปันที่ก่อให้เกิดความสุขเป็นของประชาชนจริงๆนะครับ
จากสภาพเดิมนะคะหนองกระทุ่มขวางหมู่ที่3นะคะก็จะเป็นสภาพ เป็นคลองนะคะแต่ว่ายังไม่มีถนนนะคะซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลคลองวัวนะคะก็ได้ปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์นะคะคลองหนองกระทุ่มขวางให้เป็นถนนนะคะแล้วก็เริ่มนะคะ ทำนุบำรุงนะคะปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะโดยการปลูกต้นไม้นะคะทางองค์การบริหารส่วนตำบลคลองวัวนะคะก็ได้ทำมาเรื่อยๆนะคะจนตอนนี้นะคะก็เริ่มมีผลผลิตนะคะซึ่งเป็นโครงการที่ให้ประชาชนในตำบลหมู่ที่3นะคะรักษานะคะให้เป็นชุมชนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารนะคะแล้วก็สามารถ ผลิตอาหารนะคะด้วย ชุมชนของชุมชนเองนะคะ
ที่เราคัดเลือกพื้นที่บ้านท่ามอนอำเภอเมืองของตำบลคลองวัวเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่เหมาะสมมีลำน้ำที่เหมาะสมสมบูรณ์ การที่จะดำเนินกิจกรรมในลักษณะ ทางนี้มีผลผู้คนรักกันปันสุข ซึ่งจะเป็นลักษณะเหมือนว่าให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมาร่วมกันปลูกต้นไม้ที่มีลักษณะเป็นไม้ผลที่สามารถแบ่งปันกันกินได้ เมื่อออกผลผลิตแล้วเนี่ยสามารถที่จะแบ่งกันกินโดยไม่มีใครเป็นเจ้าของแต่ว่าทุกคนเป็นเจ้าของมากกว่า ในลักษณะนี้เป็นการสร้างความรักความสมานสามัคคีให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วย อีกทั้ง การดำเนินกิจกรรมนี้เป็นต้นแบบในการที่จะสร้างกระแสให้พี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ทุกหมู่บ้าน ได้นำ กิจกรรมแบบอย่างนี้ไปสร้างและทำกิจกรรมในหมู่บ้านชุมชนของตนเอง เป็นลักษณะทุกเส้นทางที่มีพื้นที่สามารถที่จะปลูกไม้ผลพืชผักสวนครัวไว้กินตลอด ซึ่งจะลดค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดี
อบต.คลองวัวนะคะ และก็ผู้นำชุมชนนะคะ ประกอบด้วยผู้ใหญ่บ้านกำนันนะคะ และก็สมาชิกอบต.นะคะ ก็มีความรู้สึกว่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้รับโครงการดีๆนะคะ ซึ่งจะเป็นการต่อยอดนะคะ สืบสานโครงการนะคะ ตามโครงการพระราชดำรินะคะ แล้วก็สามารถให้ชุมชนนะคะ ยั่งยืนนะคะ แล้วก็ต่อยอดนะคะ มีความมั่นคงทางอาหารนะคะ เป็นชุมชนที่ยั่งยืนสืบสานโครงการที่ดีๆ ที่พัฒนาชุมชนจังหวัดนะคะ ได้นำมาสานต่อนะคะอบต.คลองวัวและผู้นำชุมชนในตำบลคลองวัวนะคะ ก็ยินดีอย่างยิ่งที่จะสานต่อโครงการดีๆนะคะ เพื่อสืบทอดให้กับประชาชนนะคะ ในหมู่บ้านในตำบลนะคะ ต่อไปนะคะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ชาวบ้านตำบลคลองวัว ก็ต้องขอขอบคุณที่ได้ นำโครงการดีๆเข้ามาสู่ตำบลคลองวัว ต้องขอขอบคุณครับ
โครงการนี้ก็ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอ่างทองก็ได้กระจายในเรื่องของการปฏิบัติงานไปยังตำบลต่างๆอำเภอต่างๆนะครับทั่วทั้งจังหวัดอ่างทองครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนครับว่าเราจะมีส่วนร่วมในการที่จะร่วมในโครงการพระราชดำริครับไม่ว่าจะเป็นบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันครับก็จะทำให้เรามีในเรื่องของความสมัครสมานสามัคคีมีแหล่งอาหารที่ปลอดภัยอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็เป็นแหล่งที่จะสร้างทัศนียภาพความร่มรื่นให้กับหมู่บ้านชุมชนด้วยครับ